เรื่องนี้เกิดได้กับทุกคนตั้งใจดูดีๆครับ
แขนขาไม่มีแรงไงไม่รู้
เวียนหัวเหรอ
ไม่รู้มันมีความรู้สึกเหมือนเหมือนแม่จะเดินไม่ได้อ่ะ
ฟังอาการแล้วงงๆนะครับ
เป็นไรวะ เออไม่รู้เป็นไรเป็นเป็นอะไรนะที่ว่าเขาเรียกอะไรนะยืนยังไม่ปวดอะไรเลย
ถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรแน่
พูดก็แปลกๆค่ะ
หมอจะสอนวิธีดูว่าเป็นสโตรกหรือเปล่า เพราะคนสูงอายุเนี่ยเวลาป่วยอาการแต่ละโรคจะแยกกันยาก befast B ตัวแรกคือ balance ดูว่ามีอาการเวียนหัวทรงตัวไม่ค่อยอยู่หรือเปล่า E ย่อมาจาก eye ตามีมองเห็นภาพซ้อนไหม F face คือมีหน้าเบี้ยว แต่ถ้าเป็นสโตรกเนี่ยมักจะมีมุมปากตก แต่ตายังหลับได้สนิท ซึ่งจุดนี้สำคัญมากจะต่างจาก Bell's palsy ซึ่งเป็นโรคที่ไม่อันตราย จะมีอาการเบี้ยวทั้งหน้าคือทั้งหลับตาไม่สนิทและมุมปากตก A คือ arm ครับ มีแขนอ่อนแรงไปข้างหนึ่ง S คือ speak มีอาการพูดไม่ชัด อย่างคุณยายคนนี้คุณฟังก็รู้ว่าเหมือนลิ้นคับปาก ส่วน T คือ time คนไข้ stroke เนี่ยถ้าได้รับการรักษาภายใน สี่ ชั่วโมง ผลลัพธ์จะดีกว่า ดังนั้นท่องไว้นะครับ befast